คนมากกว่า สามหมื่น คนจะจนลงในเดือนหน้า คุณจะเป็นหนึ่งในคนนั้นไหมครับ นั่นก็คือตอนนี้ในสถานการณ์ของโรคระบาดและอื่นๆนะครับ และเศรษฐกิจต่างๆทำให้หลายคนเนี่ยตกงานทำให้หลายคนนะครับปิดกิจการไป และหลายคนมีรายได้ลดลงถูกไหมครับ คราวนี้เนี่ยคุณจะเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่า แต่แน่นอนครับเรื่องนี้ทำให้เราเรียนรู้ว่าเราจะต้องพัฒนาตัวเองให้มากขึ้น เราจะต้องเออมีไข่หลายใบในตะกร้า วันนี้นะครับถ้าคุณมีไข่ใบเดียวในตะกร้าเนี่ยเป็นเรื่องที่เสี่ยงมากๆ ไข่ใบเดียวหมายความว่าคุณทำธุรกิจเดียวหรือทำงานเดียวนะครับ อย่างตอนนี้สมมติว่าคุณกำลังทำงานประจำอยู่ อาจจะขายของออนไลน์เพิ่มครับ หรือเอาบางอย่างเนี่ยไปขายใน Lazada Shopee นะครับ หรือในออนไลน์ต่างๆได้นะครับ เพื่อที่จะสร้างรายได้เพิ่มในตอนนี้ แน่นอนครับ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยพัฒนาตัวเองเป็นเวลาที่ดีมากๆครับที่คุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่ยุค New Normal อย่างแท้จริง ก็คือการนำธุรกิจของคุณหรือสินค้าและบริการขึ้นในโลกออนไลน์ครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยคุณลองนึกในภาพดูดีๆนะครับ เรามีจานนะครับที่ซื้ออยู่ที่ตลาด ยี่สิบ บาท จานหนึ่งเนี่ยยี่สิบ บาท แต่เราเอาจานไปขายที่นะครับในช่องทางออนไลน์ Lazada Shopee หรืออื่นๆเนี่ยอาจจะอัพราคาได้เป็น สี่สิบเก้า หรือ ห้าสิบเก้า กันเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการอัปเกรดนะครับมันอยู่ที่การที่คุณเลือกที่จะเอาบางอย่างขึ้นมาในออนไลน์ แล้วอัปเกรดมูลค่าให้กับมันนะครับสำหรับคนนะครับที่คิดว่าเฮ้ยติดในเรื่องของรายได้ตอนนี้โอป้าอยากจะเชิญชวนคุณครับออกมาสร้างตัวตนในออนไลน์ก็ได้ ถ้าวันนี้คุณยังไม่รู้จะขายสินค้าอะไรในออนไลน์ ให้เริ่มจากการสร้างตัวตนในออนไลน์ก่อนครับ เริ่มต้นที่ดีที่สุดและง่ายที่สุดก็คือการไลฟ์สดครับ เพราะหลายคนเนี่ยตัดต่อคลิปวิดีโอยังไม่เป็น สามารถเริ่มจากการไลฟ์สดได้นะครับ โดยเฉพาะเนี่ยการไลฟ์สดใน TikTok หรือการไลฟ์สดใน Facebook หรือช่องทางต่างๆ ไอ จี YouTube ก็ไลฟ์สดได้ครับ และตัวนี้นะครับมันไม่ได้ใช้ต้นทุนเลย และแน่นอนพอคุณเก่งขึ้นมาหน่อย คุณก็ฝึกในการทำคลิปวิดีโอเพิ่มในการสร้างตัวตนสำหรับใครนะครับที่อยากจะปั้นตัวเองในออนไลน์ แล้วอยากจะฝึกพูดโอป้ามีคอร์สหนึ่งครับที่ชื่อว่าคอร์สพูดจนรวยด้วยไลฟ์สด เป็นคอร์สฝึกพูดโดยเฉพาะครับ สอนคุณเล่าเรื่อง สอนการพูดนะครับ แล้วก็พูดหาเงินด้วย แล้วก็สามารถที่จะพูดปิดการขายแล้วก็เชื่อมคนดูได้นะครับ การไลฟ์สดแบบนี้เราแทรกเทคนิคของการไลฟ์แบบ เค โอ แอล แทรกเข้าไปให้ด้วยนะครับ พร้อมแบบฝึกหัดอีก สี่สิบห้า วันครับ ทั้งหมดนี้เป็นคอร์สออนไลน์ที่คุณเข้าไปเรียน ได้ในราคาเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า เป็นราคาเดียวครับ ราคานี้เนี่ยเป็นราคาเพื่อช่วยนะครับคนที่อยากจะเริ่มต้นในออนไลน์ หรือคนที่เข้าออนไลน์ละแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นทำยังไงก่อนในออนไลน์ดี ถ้ายังตัดคลิปไม่เป็น ถ้าคิดคอนเทนต์ไม่ออก เรามีคอนเทนต์นำทางให้คุณเป็นกลยุทธ์ทั้งหมด สี่สิบห้า วันแน่นอนครับ ตอนนี้เราต่อ section สอง แล้วแถมฟรีให้อีก ยี่สิบเอ็ด วัน แสดงว่าคุณจะมีแบบฝึกในการพูดมากกว่า หกสิบ กว่าวันเลยทีเดียวครับ เกือบ เจ็ดสิบ แล้วนะครับ และแน่นอนเราอาจจะมี section สาม ด้วย เพื่อที่ให้คุณฝึกพูดอย่างมืออาชีพอย่างแท้จริง คุณสามารถใช้การฝึกนี้ทำคลิปวิดีโอนะครับหรือจะทำเป็นไลฟ์สดก็ได้ และเราบอกช่องทางหาเงินให้กับคุณด้วยในหลาย ๆ ช่องทาง ใครสนใจกดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับ หรือ inbox เพจโอป้าอีสาน หรือกดที่ ไลน์ แอด แอส ไอ โอ พี พี เอ ขีดลบตรงกลาง อี เอส ไอ เอ็น ครับ เจอกันในคอร์สพูดจนรวยด้วยไลฟ์สด สามร้อยเก้าสิบเก้า ราคาเดียวครับ สวัสดีครับ